สวัสดีครับท่านผู้ชมครับไปวันนี้ได้ปลาแห้งมาครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะแกงใส่เห็ดเมาะๆนะครับนี่ก่อนอื่นเอาปลาแห้งนี่มาต้มกันเนาะต้มมันเปื่อยๆได้ตีสักน้อยครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนี่เรามาแยกก้างแยกอย่างออกเนาะเหลือกระจีนจีนมันไว้เนี่ยครับนี่ไปเดี๋ยวไปเตรียมน้ำพริกน้ำผงกันก่อนท่านผู้ชมน้ำพริกก็จะมีอย่างเงี้ยพริกแห้งหอมขาวหอมแดงห้ากะปิเนาะห้านี่ใครบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับนี่ใส่กับกะปิก็หอมนี่ผมเพิ่มความเข้มข้นความนัวลงไปสักน้อยครับจะได้หอมๆมันนี่สาบกินเมืองเมืองบ้านเฮานะครับนี่น้ำแกงน้ำต้มนี่นะจะไปขว้างมันนะครับต้มปลาแห้งเรียบร้อยครับเอาน้ำพริกที่เฮาตำแล้วลงไปเลยนะครับอันนี้ปลาแห้งนี่เอาใส่ลงไปให้มันได้ดูดน้ำพริกน้ำแกงเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะใส่เห็ดอย่างที่เฮาชอบเลยครับเอาเห็ดหูลัวหูหนูเห็ดขอนขาวเห็ดฟงเห็ดฟางใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้ปรุงรสโดยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะครับหลังจากนั้นก็เอาผักละเนาะผักละใส่เข้าไปครับหอมโซ่นะใครได้ผักเซียวครับผักเซียวมันบ่มีนะครับนี่ใส่กับผักละก็หอมแล้วครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแกงปลาแห้งใส่เห็ดนะครับใครมักจะได้ชอบจะได้ใส่ลงไปเรียบร้อยมอกอี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ